จะเกิดอะไรขึ้นถ้ารปภเวรดึกคนใหม่ ต้องมาเจอกับหุ่นขี้ผึ้งในพิพิธภัณฑ์ มีชีวิตขึ้นมาในเวลากลางคืน หญิงแม่นเลยขอเสนอ Night at the Museum คืนมหัศจรรย์พิพิธภัณฑ์มันส์ทะลุโลก เปิดฉากมาเราก็จะพบกับแลลี่พระเอกของเราที่กำลังจะไปรับลูกชายเขาที่โรงเรียน แต่รถก็ดันมาโดนล็อกล้อไว้ซะทำให้เขาหัวเสียเป็นอย่างมาก และเพราะเหตุนั้นทำให้เขาต้องมารับลูกชายสาย เมื่อแลลี่มาถึงครูของริกกี้ก็บอกว่าเอลิก้าแม่ของริกกี้รับริกกี้กลับไปแล้วทำให้แลลี่ต้องมาหาริกกี้ที่บ้านของเอลิก้าภรรยาเก่าของเขา เพื่อที่จะพาริกกี้ไปแข่งสเก็ต เมื่อเริ่มเกมริกกี้ก็โดนสกัดจนล้มลง ด้วยความเป็นห่วงของคนเป็นพ่อ แลลี่จึงรีบพุ่งเข้าไปดูริกกี้ว่าบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่ ริกกี้ก็ยิ้มและบอกว่าไม่เป็นไร และให้แลลี่ออกไปนอกสนามก่อน เมื่อการแข่งขันจบลง ผลออกมาน่าจะไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นัก เพราะริกกี้อยากเลิกเล่นสเก็ต และหันไปเอาดีทางนักค้าพันธบัตรเหมือนพ่อเลี้ยงของเขาแทน และริกกี้ยังบอกกับแลลี่อีกว่า อยากให้พ่อไปหางานทำที่มันเป็นหลักเป็นแหล่งและมีความมั่นคงกว่านี้ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็พากันเดินกลับบ้าน วันต่อมาแลลี่ได้ไปหาสมัครงานที่สำนักงานจัดหางาน โดยที่เขาบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าต้องการงานอะไรก็ได้ที่ด่วนที่สุด แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เช็คประวัติของเขาแล้ว ก็บอกว่าหางานที่ตรงกับประวัติของคุณไม่ได้เลย แต่มีงานอยู่ที่หนึ่งที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ ที่นั่นปฏิเสธคนทุกคนที่ทางสำนักงานจัดหางานส่งไป แต่เขาก็ตัดสินใจส่งแลลี่ไป เพราะไม่มีที่ไหนที่จะหาตำแหน่งงานตรงกับแลลี่ได้อีกแล้ว แลลี่จึงไม่รอช้า รีบมาสมัครงานที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ เมื่อเขามาถึงเขาก็ได้พบกับดีเบก้าที่เป็นทั้งประชาสัมพันธ์และไกด์ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ แลลี่ได้บอกดีเบก้าว่าต้องการจะพบซีเซลคนที่เขาต้องการมาสมัครงานด้วย ดีเบก้าจึงพาแลลี่ไปพบกับซีเซลในระหว่างที่รีเบก้ากำลังพาแลลี่ไปพบกับซีเซล ดร.แม็กฟลีผอ.ของพิพิธภัณฑ์ก็เข้ามาต่อว่าดีเบก้าเพื่อให้จัดการปัญหาต่างๆในพิพิธภัณฑ์ให้เสร็จ จากนั้นเมื่อแลลี่ได้พบกับซีเซลเขาก็ให้การต้อนรับแลลี่เป็นอย่างดี พร้อมกับอธิบายสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนักของพิพิธภัณฑ์ เมื่อพูดเสร็จซีเซลก็ได้แนะนำให้รู้จักกับเพื่อนร่วมงานเขาสองคนเวอร์จินัลและกัส โดยแนะนำว่าแลลี่จะมาเป็นรปภเวรดึกคนใหม่ของที่นี่ เมื่อแลลี่ได้ยินดังนั้นก็ทักท้วง เพราะเขาต้องการตำแหน่งสำคัญของที่นี่ แต่เวอร์จินัลก็ได้ขัดเขาว่ารปภเวรดึกของที่นี่นี่แหละสำคัญที่สุดแล้ว ในขณะที่แลลี่ยังไม่ทันตั้งตัวซีโซก็ได้อาสาจะพาแลลี่เดินทัวร์รอบๆพิพิธภัณฑ์ และจุดสุดท้ายของการทัวร์คือแผ่นจารึกแห่งอาร์คเมนรา และซีเซลก็บอกกับแลลี่ว่าวันพรุ่งนี้เจอกัน5 โมงเย็นวันรุ่งขึ้นแลลี่ได้โทรไปบอกเอลิก้าด้วยความดีใจว่าตัวเองได้งานแล้ว ตกเย็นวันนั้นเมื่อแลลี่ได้มาเข้างานซีเซล ก็ได้ให้อุปกรณ์ของรปภ.ที่นี่ พร้อมทั้งคู่มือในการดูแลพิพิธภัณฑ์ ตัดมาตอนเริ่มงาน เจ้าแลลี่ก็หลับซะแล้ว เนื่องจากเขาอยู่เวรดึก และในพิพิธภัณฑ์ก็มีแค่เขาคนเดียว มันคงจะไม่เป็นไร ถ้าเขาจะงีบสักหน่อย แต่เมื่อเขาได้ตื่นขึ้นมาเท่านั้นแหละ ก็ต้องพบกับเรื่องประหลาดใจ เพราะโครงกระดูกของเล็กซี่ไม่ได้อยู่บนฐานโชว์ซะแล้ว แลลี่คิดว่าน่าจะมีใครสักคนแกล้งเขา แต่เมื่อเขาเรียกชื่อซีเซิลก็ไม่มีสัญญาณใดๆตอบกลับมาทำให้เขาต้องเดินหารอบๆพิพิธภัณฑ์ว่าโครงกระดูกที่ตั้งโชว์หายไปไหน และเขาก็ถึงกับอึ้งเมื่อโครงกระดูกของเจ้าเล็กซี่มันมีชีวิตและออกมาดื่มน้ำได้เองทำให้เขาต้องวิ่งหนีมันอย่างสุดชีวิต ที่จริงแล้วเจ้าเล็กซี่ต้องการให้แลลี่ปากระดูกให้มัน เพื่อมันจะได้ไปคาบกลับมา หรือพูดง่ายๆ คือมันต้องการจะเล่นด้วยแหละครับ แต่ดูรูปร่างของมันสิ เป็นใครจะอยากเล่นด้วยละแบบนี้ เมื่อแลลี่ปากระดูกไปไกลพอสมควร เขาก็วิ่งหนีไปรอบๆพิพิธภัณฑ์ แต่ความวุ่นวายยังไม่จบเท่านั้น เพราะทุกสิ่งในพิพิธภัณฑ์มีชีวิตขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ยุคหิน หัวแห่งเกาะอีสเตอร์ ซึ่งเป็นหินที่มีรูปร่างคล้ายใบหน้าคนแอคทิล่าเดอะฮันผู้ที่เจอใครก็แล้วแต่จะต้องจับฉีกร่าง และอีกมากมายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ แลลี่ได้ถูกช่วยเหลือโดยทีโอดอร์ รูสเวลต์ประธานาธิบดีคนที่ 26 รูสเวลต์ได้บอกข้อมูลต่างๆ และต้นเหตุที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีชีวิต ซึ่งต้นเหตุทั้งหมดเกิดจากแผ่นจารึกแห่งอาร์คเมนลา ที่มีพลังทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในพิพิธภัณฑ์มีชีวิตขึ้นมา เมื่อฟ้าสางทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับคืนสภาวะปกติ เหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เป็นเพียงแค่ความฝัน เมื่อซีเซลเวอร์จินัลและกัสเข้ามาทำงาน แลลี่จึงรีบไปบอกกับซีเซลว่าเขาจะไม่ทำงานที่นี่แล้ว เพราะงานมันเสี่ยงอันตรายเกินไป ทางซีเซลก็บอกว่าเขาก็อยากจะบอกความจริง แต่ถ้าพูดไปแล้วแลลี่ก็คงไม่เชื่อ เมื่อซีเซลพูดจบแลลี่ก็เดินออกมาโดยไม่สนใจใยดีอะไรทั้งนั้น ขณะที่แลลี่กำลังเดินออกมา เขาได้เจอกับดอมที่กำลังไปส่งลิกกี้ที่โรงเรียน และดอมก็ได้พูดว่านายคงพาลิกกี้ทัวร์พิพิธภัณฑ์แบบ VIP ได้สินะ เมื่อแลลี่ได้ยินดังนั้น เขาจึงเกิดเปลี่ยนใจและกลับเข้าไปหาซีเซลเพื่อที่จะทำงานต่อ และเขาก็เข้าไปช่วงที่ดีเบก้ากำลังพาเด็กๆทัวร์รอบพิพิธภัณฑ์อยู่ แลลี่จึงไปยืนฟังเพื่อจะได้รู้ประวัติของแต่ละคนในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ แต่เหมือนกับว่าแลลี่จะรบกวนทำงานของดีเบก้าเสียมากกว่า ดีเบก้าจึงถามแลลี่ว่าคุณต้องการอะไร แลลี่จึงชวนรีเบก้าออกไปกินกาแฟ เพื่อจะปรึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของแต่ละคน ดีเบก้าก็ตอบตกลง และเล่าประวัติแบบคร่าวๆของแต่ละคนให้แลลี่ฟัง หลังจากนั้นแลลี่ก็เริ่มศึกษาประวัติศาสตร์ และหาข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับทุกคนในพิพิธภัณฑ์ เพื่อที่ตัวเองจะได้รับมือในคืนต่อๆไป ตกเย็นแลลี่ก็ได้มาเข้างาน และพบกับซีเซลเวอร์จินัลและกัสที่มาทำงานวันนี้เป็นวันสุดท้าย และเขาก็บอกให้แลลี่ออกไปส่งเขาหน่อย ในขณะที่แลลี่เดินออกไปแล้วเวอร์จินัลที่ยังไม่ออกไปเหมือนจะมีแผนและแอบปั๊มกุญแจเก็บเอาไว้ เมื่อถึงเวลาเริ่มงานแลลี่ก็เริ่มดำเนินการตามขั้นตอนที่ตัวเองได้ศึกษามา ทั้งเอาโครงกระดูกของเล็กซี่ไปผูกติดกับรถบังคับ เพื่อให้เล็กซี่วิ่งตามรถบังคับ หรือเอาไฟแช็กไปให้มนุษย์ยุคหินที่กำลังพยายามก่อไฟกันอยู่ ทุกอย่างเหมือนจะไปได้สวย แต่ปัญหามันก็ยังคงไม่จบ เพราะทาง JD Dia และออกเทเวียสก็ยังคงก่อสงครามกันอยู่ แต่แลนลี่ก็คุยให้ทั้งคู่สงบศึกกันได้สำเร็จ แต่ความวุ่นวายก็กลับทวีคูณขึ้นไปอีก เมื่อสิ่งที่เขาทำลงไปในวันนี้ มันไม่เป็นอย่างที่เขาคิด เพราะสิ่งที่เขาทำไปทั้งหมด มันวุ่นวายมากกว่าเดิมหลายเท่านัก และที่แย่ไปกว่านั้น มีหุ่นขี้ผึ้งตัวหนึ่งกลับเข้าพิพิธภัณฑ์ไม่ทันตอนตะวันขึ้นทำให้หุ่นขี้ผึ้งตัวนั้นต้องกลายเป็นผงไปในที่สุด เมื่อถึงตอนเช้า ดรแม็กฟลีเข้ามาพร้อมกับเห็นพิพิธภัณฑ์เละตุ้มเป๊ะ ดรแม็กฟลีจึงจะไล่แลนลี่ออกจากงาน แต่แลนลี่ก็อ้อนวอน ดรแม็กฟลีจึงยังไม่ไล่เขาออกจากงาน แต่ตอนนั้นมันเป็นจังหวะเดียวกับริกกี้ที่เข้ามาหาแลนลี่พ่อของเขา แล้วได้เห็นพ่อของเขากำลังโดนเจ้านายไล่ออกอยู่ เมื่อแลนลี่ได้ไปหาริกกี้จึงอธิบายให้ลูกเขาฟังว่าจริง ๆ แล้วเขายังไม่โดนไล่ออก และบอกว่าจะพาไปดูอะไรเจ๋งๆ หลังพิพิธภัณฑ์ปิด ตกเย็นแลนลี่ก็เดินตรวจพิพิธภัณฑ์ตามปกติ และไปเจอกับดีเบคก้าที่กำลังนั่งจ้องซาคาจาเวียอยู่ ดีเบคก้าได้เล่าให้แลนลี่ฟังว่าเขาเริ่มหมดไฟในการทำวิทยานิพนธ์ของซาคาจาเวีย แลนลี่เห็นดังนั้นจึงเข้าไปปลอบใจ และได้บอกเรื่องพิพิธภัณฑ์มีชีวิตกับดีเบคก้าเพื่อให้ดีเบคก้าอยู่รอเจอซาคาจาเวีย แต่ดีเบคก้าไม่เชื่อเรื่องนี้ และเข้าใจว่าแลนลี่ต้องการล้อเลียนเขา เขาจึงโมโหและรีบเดินออกไปในทันที มาทางด้านของริกกี้ มันก็ได้เวลาที่ทุกสิ่งในพิพิธภัณฑ์จะมีชีวิต แต่วันนี้มันต่างออกไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่างกลับไม่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเหมือนที่เคย แลนลี่ก็พยายามอธิบายให้ริกกี้ฟัง ว่ามันต้องเกิดเหตุขัดข้องอะไรแน่ ๆ ทั้งคู่จึงพากันไปดูแผ่นจารึกของอาร์คเมนรา แต่ก็ไม่พบ เพราะแผ่นจารึกตอนนี้ได้หายไปแล้ว และทั้งสองคนก็ได้มาพบแผ่นจารึกที่ถูกใส่ไว้ในรถเข็น และก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ซีเซลเวอร์จินอลและกัสเดินออกมาทำให้ได้รู้ว่าคนที่คิดจะขโมยแผ่นจารึกของอาร์คเมนรา ก็คือ 3 คนนี้ เมื่อเห็นดังนั้นแล้วแลนลี่จึงบอกให้ริกกี้หมุนแผ่นจารึกที่อยู่ตรงกลาง เพื่อปลุกชีพให้กับทุกคนในพิพิธภัณฑ์ และทุกๆสิ่งในพิพิธภัณฑ์ ก็ตื่นจากการหลับใหลทำให้ซีเซลเวอร์จินอลและกัสพยายามแย่งแผ่นจารึกคืน แลนลี่จึงสั่งให้ริกกี้รีบหนีไป เพราะเขาเองก็สู้ 3 คนนี้ไม่ไหว แต่แล้วเจ้าซีเซลมันก็วิ่งมาดักหน้าของริกกี้เอาไว้ทัน และแย่งแผ่นจารึกไปจากมือของริกกี้ เมื่อแลนลี่วิ่งมาช่วยลูกของเขา เขาก็โดนเจ้าซีเซลจับขังไปพร้อมกับลูก แลนลี่จึงตะโกนขอความช่วยเหลือจากทีโอดอร์รูสเวล แต่รูสเวลก็ไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้ ทั้งสองคนจึงต้องหาทางอื่น แต่ความซวยมันยังไม่หมดเท่านั้น เพราะเขาดันไปอยู่ในสุสานของฟาโรห์ซึ่งมีพวกอนูบิสคอยคุ้มกันอยู่ แลนลี่จึงตัดสินใจเปิดโรงของฟาโรห์และได้พบกับอาร์คเมนรา เจ้าของแผ่นจารึก เมื่อเขาออกมาจากตรงนั้นได้ ก็ต้องพบกับแอคทิล่าเดอะฮันที่ดักรอเขาอยู่ แต่ทางแลนลี่ก็ไม่ได้กลัว และวิ่งเข้าไปปะทะซึ่งซึ่งหน้า และเริ่มพูดคุยทำให้แอคทิล่าเดอะฮันยอมใจอ่อนและมาเป็นพวก หลังจากนั้นแลนลี่ก็ขอความร่วมมือจากทุกคนเพื่อให้ช่วยจับตัวซีเซลเวอร์จินัลและกัส โดยแลนลี่ได้แบ่งหน้าที่ให้ทหารสงครามไปจับตัวกัส มนุษย์ยุคหินกับโคลัมบัสไปจับตัวเวอร์จินัล ส่วนทางเจดีไดอาและออกเทเวียสไปปล่อยลมยางรถของซีเซลที่เขาเตรียมเอาไว้หนี แผนของแลนลี่สำเร็จไปได้ด้วยดี เขาจับตัวเวอร์จินัลและกัสได้ แต่ทางซีเซลเมื่อรู้ว่าเพื่อนถูกจับ ก็ออกแนวเห็นแก่ตัว ขึ้นรถขับหนีไปคนเดียว แลนลี่จึงไปขอความช่วยเหลือจากสคาจาเวีย เพื่อให้สะกดรอยว่าซีเซลหนีไปทางไหน สกาจาเวียก็บอกว่ารถของซีเซลเขาไปได้ไม่ไกล เพราะเสียหลักก็แน่ล่ะครับ ก็รถของซีเซลโดนปล่อยลมยาง ในขณะนั้นเองซีเซลก็ขับรถม้าออกมา และกำลังจะชนเข้ากับสคาจาเวีย แต่รูสเวลเข้ามาผลักสคาจาเวีย และตัวเองก็โดนรถม้าทับร่างขาดสองท่อน แลลี่จึงใช้ม้าของรูสเวลตามรถม้าของซีเซลไป เมื่อตามมาทัน แลลี่ได้บอกกับซีเซลให้หยุดรถม้าเดี๋ยวนี้ ซีเซลจึงพูดกลับไปว่ารถม้าคันนี้เป็นรถขนเงิน มันจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ยินคำสั่งเฉพาะของมัน แต่ทางแลลี่ก็ได้ศึกษาประวัติศาสตร์มาพอสมควร เขาจึงออกคำสั่งทำให้รถม้าหยุดวิ่งกระทันหัน และทำให้ร่างของซีเซลกระเด็นตกจากรถม้า พวกเขาจึงจับตัวซีเซลเอาไว้ได้ ตัดมาทางรูสเวลที่ตัวขาดสองท่อน ซาคาจาเวียก็กำลังก่อไฟเพื่อที่จะหลอมร่างของรูสเวลให้ติดกัน และเขาก็ทำสำเร็จ ทางแลนลี่ที่ยกพวกกันมาจับตัวซีเซลก็ต่างพากันกลับ ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่รีเบคก้านั่งแท็กซี่ผ่านหน้าพิพิธภัณฑ์พอดีทำให้เขาได้เห็นหุ่นขี้ผึ้งในพิพิธภัณฑ์ มีชีวิต และยังทำให้เขาได้รู้ว่าแลนลี่ไม่ได้พูดโกหกหรือล้อเลียนเขาเลย และเมื่อรีเบคก้าเข้ามาในพิพิธภัณฑ์ เขาก็ต้องอึ้งเมื่อเขาได้พบสคาจาเวีย บุคคลที่เขาชื่นชอบ และทำวิทยานิพนธ์อยู่ เขาดีใจมาก และได้ถามสคาจาเวียในอีกหลาย ๆ เรื่อง ตัดมาทางด้านของทุกๆ คนที่กลับมา ต่างก็พากันกลับตู้โชว์ของตัวเอง รุ่งเช้า พิพิธภัณฑ์ก็เละเทะเหมือนเคยแหละครับทำให้แลนลี่ไม่รู้ว่าจะแก้ตัวกับดรแม็กฟลีอย่างไร ถ้าตัวเองต้องโดนไล่ออก และก็แน่นอนดรแม็กฟลีเรียกแลนลี่ไปคุย ทั้งเรื่องที่พิพิธภัณฑ์เละเทะ และในข่าวที่บอกว่าพบเห็นหุ่นแสดงโชว์ไปวิ่งเล่นข้างถนนทำให้แลนลี่ต้องโดนไล่ออก แต่เมื่อเขาเดินออกมาพร้อมกับดรแม็กฟลีทั้งสองคนก็ต้องเซอร์ไพรส์กับสิ่งที่เห็น เมื่อในพิพิธภัณฑ์มีคนให้ความสนใจและเข้ามากันอย่างล้นหลาม ดรแม็กฟลีจึงเปลี่ยนใจ ไม่ไล่แลนลี่ออก และยังให้แลนลี่ทำงานที่นี่ต่อไป ตัดมาที่โรงเรียนของริกกี้ แลนลี่ได้มาประชุมผู้ปกครอง และริกกี้ก็ภูมิใจในพ่อของเขา ที่เป็นรปภเวรดึกในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ หลังจากนั้นข้างในพิพิธภัณฑ์ ทุกคนก็ดูรักใคร่สามัคคีกัน และหนังก็จบลง เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Night at the Museum ถ้าดูแล้วชอบใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ